คุณผู้ชมคะช่วงนี้หลายพื้นที่นะคะฝนตกหนักต่อเนื่องแล้วเมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งอ่ะที่ฝางเชียงใหม่โอ้โหน้ำป่าทะลักมาเลยค่ะตอนตีหนึ่งแล้วสภาพคือคนเนี่ยก็หนีออกมาแต่ว่าบางคนก็ยังเป็นห่วงบ้านนะเดี๋ยวไปดูสภาพกันหน่อยค่ะ
มาได้ครับไปมาได้น้ำท่วมขนาดเลย อันนี้คณะกำลังจะเข้าไปช่วยเจ้าของบ้านนะครับ คาดว่าคงติดอยู่ข้างในนะครับ
เนี่ย
อุ๊ย คุณน้ำมันค่อนข้างแรงเลยนะเอาจริงๆเนี่ย
อ๋อ ดูสิดูสิถังเผิงเนี่ยไปตามน้ำหมดเลยอะค่ะ
เนี่ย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  อ๋อ
หลายบ้านนะคะหลายหลังเลยเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านหลายหมู่บ้านในพื้นที่หมู่สี่บ้านท่าหาดหมู่ห้าบ้านต้นพึ่งแล้วก็หมู่เจ็ดบ้านต้นพึ่งใต้ที่โป่งน้ำร้อนอำเภอฝางของเชียงใหม่เนี่ยตีหนึ่งค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคือชาวบ้านบางคนเขาหอบข้าวหอบของออกมาใช่ไหมแต่บางคนห่วงทรัพย์สินนะคุณเข้าไปแล้วก็ติดอยู่ในบ้านนะคะส่วนที่บ้านม่วงชุมตำบลม่อนปิ่นที่อำเภอฝางเนี่ยก็มีบ้านได้รับผลกระทบสี่หลังเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบความเสียหายไม่มีคนเจ็บไม่มีคนเสียชีวิตนะคะก็ต้องช่วยขนของขึ้นที่สูงก่อนแล้วก็แจ้งให้ชาวบ้านเนี่ยเฝ้าระวังเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเข้าไปทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วก็ดำเนินการช่วยเหลือแล้วตอนนี้เนี่ยทั้งสองตำบลก็คือโป่งน้ำร้อนม่อนปิ่นระดับน้ำเนี่ยนะคะเข้าสู่ภาวะปกติละเจ้าหน้าที่อบตเนี่ยก็รวมถึงมีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสาขาฝางเนี่ยไปสำรวจความเสียหายช่วยเหลือเก็บกวาดทำความสะอาดนะคะเหตุการณ์น้ำป่าทะลักในพื้นที่ฝางเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ามีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันยังไงช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะคะกรมอุตุเนี่ยประกาศออกมาฉบับที่สองเมื่อตอนตีห้าที่ผ่านมาจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยหมดเลยค่ะทั่วทุกภาครวมถึงจะมีคลื่นลมแรงที่ทะเลอันดามันด้วยก็จะมีผลกระทบนะคะ
อืม
เจ็ดถึงเก้า สิงหาเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เตรียมพร้อมรับมือกันด้วยนะคะ
ค่ะเอาคุณผู้ชม